เออ
ไม่กินข้าวพี่นวัด
เพราะว่ายายใส่พริกเยอะอยู่เด้อ
บ่ได้เยอะ
ไม่ลองไม่รู้
แซ่บอยู่
เห็นแล้วมีเห็นเยอะนะ
เสือเข้ามาแม่
พี่แดงเป็นคนชุมพรเหรอ
ครับ
มึงเอาไอ้บัส
เอาเลยครับ
ทำไมเหรอครับ
แซ่บอยู่แล้ว
ดู
อืม
กินข้าวเหนียวเป็นคนกาฬสินธุ์เลย
ครับ
อยู่นานอยู่นาน
ผม
โอ้โหนิ่มเลยโอ้โหอยู่30 ปีแล้วเหรอ อยู่ได้ยังไงตั้ง30 ปี
นะฮะก็ทนอยู่ เอ้ยไม่ใช่อยู่ทน
แซ่บอยู่เด้อ
พี่นวัด
ความจริงเลยเห็นไหมเนี่ยเขาอยู่ทนอยู่
พี่
สวัสดีครับผมนะฮะ
เนี่ยเอามา
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
เนี่ยนี่ถ้ามีเฮ้ยนี่ถ้ามี
ตอนนี้ก็จะมารับประทานอาหารมื้อค่ำร่วมกัน
ตำมะเขือ
อยู่ที่
ช่วยกันตำกับแม่ออฟเมื่อกี้นะคะซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้างแล้วใส่ไข่ต้มนะคะ
เมื่อเช้า
เพราะว่ามันไม่มีปลาทูก็เลยใส่ไข่ต้มแทนนะคะ
เดินตามสบายครับ
อันนี้คุณอนุวัฒน์กินไม่ได้เหรอคะอนุบาลอยู่นะ
ป่านี่มันหลาย
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็รับชมโฆษณาให้ด้วยนะครับผม
มันไม่มีพริกนะ
ขอแค่ข้าวเหนียวโรยเกลือก็พอบอกค่ะ
ว่าเสือกินไม่ได้บอกว่าเสือมานั่งนี่
ลักษณะปลาแบบนั้นนะไม่ได้
นี่แหละเธอนั่งตรงนี้แหละไอ้ที่นั่งที่นั่งที่หายไปไหนแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
พลาสติกนะไอ้เก้าอี้พลาสติก
มันยืดบ่ถึงพลาสติกสตาร์
เพราะผมมาหรอ
เออมามาเฮ้ยมามา
เชิญครับเชิญครับ
มามากินมาเห็ดกระด้างลาบเห็ดกระด้างบ้านเรา
มีอะไรให้เพนนิกกินได้
อยู่บ้านผมได้กิน
กินได้หมด
อยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
ไม่ต้องย้ายหรอกเลยมันก็เลื่อนออก
บังผมอีก
นี่
เห็นไหม
เห็นเต็มที่เลย
มาแล้วคุณพี่รางวัลจัดการสวยมากเลยมากับข้าวเฮ้า
อันนี้ของใคร
พ่อไปนั่งเลยพ่อ
เอาขึ้นข้างบนก็ได้
โอ้ยก่อนละแยกน้ำลูก
เออของไม่ได้ขึ้นข้างบนลืมไปชัดเจน
โอ้กินแต่ข่าวเนาะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก้อนเปิดเหรอเธอตอนนี้
กว้างพอ
อ๋อ
โอเค นี่นะช่องแม่ดาอยู่นี่
แก ไม่เป็นไร
ก็เรียกเอาเอง
มาหามาเถอะ
นั่งเลย พี่นิกจะได้ขึ้นไม่ได้ เออ นั่นเห็นไหมพ่อนั่งเลย พี่นิกมันจะเข้าอุ้ยปิดแม่ดาปิด
ลูกข้างเลยเด้อ
ปิดปิดปิด
คิดถึงกกอก
คิดถึงกับรถไฟกกอกไป
คิดถึงสมัยก่อน
มาไฟพิงว่ะ
ไทยบ้านนอกอ่ะ
น้องมี
เผาหนัง
น้องเมย์มา
มามามา
น้องเมย์ตามไอ้นั่นน่ะลูก ซุปเห็ดกระด้างกับใส่มะเขือแล้วก็ใส่ไข่ต้มนะคะสามอย่าง
ไม่ได้ไป
น้องเมย์มาลองชิมดูนี่
อร่อยเด้อ
ก็เลยไม่ได้ไปแล้วมันมีงาน
ซุปเห็ดอร่อยนะลูก เมย์
ทางนี้น้องเมย์
เราตรงไหน
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อร่อยเลย
คือกินข้าวแล้วเหรอ
แล้วก็แบ่งถ้วยให้น้องวีก็ได้
นี่ไปกินเล้งมาเมื่อกี้
แล้วน้อย
อ๋อร้านนั้นเหรอ
เอาถ้วยมาใส่ให้แกเลยก็ได้มันเยอะมาก
สวัสดีครับคุณไก่สวัสดีครับ
เอาไม่กินข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อน
ขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวไปนิกกี้ตักเอาคนละบ่เลย
อร่อยนะ
เอาเยอะๆเลย
ดังนี้ที่ไหน
เพิ่งยกลงจากเตาเมื่อกี้นะ
ข้าวก็ร้อนๆเลยมีแห้งหน่วยเนาะบ่ายเขาก็ห่อนเลย
อันนี้อะไรนะเห็ดเหรอ
เห็ดตักเอาเลยจ้าคุณพี่กำวันเห็ดเสียไข่ไม่ได้มีหยังหลายดอกตักเอาเยอะนะ
แก่ของมือนะ
เห็ดกระด้างกับฟางจนมุ่นเลยล่ะ
เจ้ากินได้แน่ทั้งมือเตะแล้วนะ
อืม
มันได้อุ่นพอดี
ข้าวบอกเอานี่ก็ได้ให้น้องเมย์ก็ได้
ญี่ปุ่นแล้ว
ข้าวเหนียวร้อนๆครับแก้หนาวครับ
ไม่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 
เอาไปเลยมันเยอะอยู่30แต่กินก็ได้ค่ะอันนั้นอุ่น
สนุกดีพร้อมๆกัน
ทำให้อุ่นกันยกไปอีกนี่
หนาว
เออเมย์คุณลุงมือขาว
แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเย็นเนี่ยอุ๊ยจบเลย
ไม่มีข้าวเย็นเลยวันนี้
ไม่มีข้าวเย็นข้าวร้อนเลย
เห็ดกระด้าง
ข้าวดึก
ข้าวดึกข้าวดึก
คุณเดียวคุณหนิงมาแล้ว
เอาเลยครับ
ฝีมือแม่ออฟเด้อ
แม่
ด้วยกันเยอะๆน่าอร่อย
เห็ดกระด้างฝีมือแม่ออฟ
ก็อร่อยนะผมข้าวเปล่าล้วนๆเลยนะข้าวเหนียวเปล่าๆล้วนๆไม่เปลืองกับเราผมกินข้าวเหนียว
แม่คุณอนุวัฒน์ไปแล้วบอก
ไปแล้ว
แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเย็นผมไม่กินนะ
แกมาจากกกอกไม่ใช่เหรอ
ไม่ถนัดไม่ถนัด
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ฝีมือแม่ออฟนะเฮิงแต่ได้คนจะมา
เดี๋ยวเราไปกินที่บ้านนะคะ FC
เอาเลยเอาเลยตามสบายผมพอแล้วครับ
พี่แดงมันกินแต่ข้าวเย็น
ผมกินแต่ข้าวเหนียวเปล่า
คือก็ยังแซ่บเนาะค่ะ
อ้าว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 พี่